สวัสดีนะครับ วันนี้มีพญาครุฑสวยๆนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองพ่นทรายปัดเงานะครับ สวยๆแบบนี้เลย งานสวยมากนะครับ เป็นพญาครุฑของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ เนี่ยด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นใบหน้าของหลวงพ่อพัฒน์ มี code number นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นโค้ดเจ้าคุณพัฒน์นี่นะสวยๆเลยนะครับ ราคาตนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ก็ขออนุญาตโอนก่อนครั้งแรก นะครับ ครั้งต่อไปเก็บเงินปลายทางได้เลย ใครต้องการบูชาพญาครุฑนะครับ เป็นพญาครุฑ เนื้อกะไหล่ทองพ่นทรายนะครับ งานสวยมาก งานละเอียดงานวิบมาก วิ่งวิ่งเลยนะครับ ปัดเงาให้ด้วยตรงนี้นะครับ เป็นต้นแบบของ พญาครุฑของหลวงพ่อวราวัดโพทอง เขตบางมดกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะขออนุญาตท่านมานะครับ ท่านอนุญาตให้ใช้แบบ แล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นใบหน้าของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยๆแบบนี้ใครรับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สอง ตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อหากันประจำก็ปลายทางได้เลยนะครับ